ศูนย์การค้า Fortune Town เราได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ทั้งในส่วนของการร่วมรณรงค์ภายในและภายนอกองค์กรครับ เราร่วมกับผู้ค้าตัวอย่างเช่น Lotus Supercenter รับบริจาคถุงกระดาษ กล่องกระดาษที่ไม่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ โครงการวนในการรับบริจาคพลาสติกสะอาดนะครับ เพื่อนำกลับมาแปรรูปเป็นพลาสติกหนา เพื่อนำกลับมารีไซเคิลหรือใช้ใหม่เช่นเดียวกันครับ เรายังร่วมกับทาง ซี พี Food World ในการจัดปิ่นโตเพื่อเข้ามาทดแทนในส่วนของการใช้พลาสติกโฟมที่ใช้ครั้งเดียวทิ้ง ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา โครงการที่เรียกว่า Green Premium เราใช้แนวคิดแบบนี้ครับ การที่จะใช้อะไรก็แล้วแต่สักอย่างหนึ่งครับ ในการลดแทนการใช้พลาสติกที่ใช้แบบครั้งเดียวทิ้ง ไม่ว่าจะเป็นถุงผ้า ช้อนส้อมสแตนเลส กระบอกน้ำสแตนเลส สิ่งเหล่านี้จะเป็นของพรีเมียมที่ทดแทนทั้งหมด โควิดระบาดในช่วงเวลาแบบนี้ เราให้ความใส่ใจและรณรงค์ในเรื่องของการแยกขยะติดเชื้อ เรามีถุงขยะนะครับและกล่องขยะลังขยะที่วางไว้ทั่วอาคารนะครับ และที่สำคัญในช่วงเวลาแบบนี้ครับ เรามีเตรียมถุงแดงซิปล็อกแจกให้กับผู้ค้าร้านค้าและผู้ประกอบการครับ
นอกจากนั้นยังมีโครงการผ้าไตรจีวรนะครับจากขวดน้ำพลาสติกรีไซเคิลนะฮะการคัดแยกขวดพลาสติกภายในอาคารนะครับตามแนวทางโครงการวัดจากแดงเปลี่ยนขวดพลาสติก หกสิบ ขวดเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นผ้าไตรจีวรได้หนึ่งผืนนะฮะเราสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ไปพร้อมกันร่วมกับผู้ประกอบการนะครับโดยร้านค้าลูกค้าบุคคลทั่วไปที่สนใจเนี่ยได้ส่งมอบประมาณ สี่พันแปดร้อย ขวดต่อเดือน ซึ่งสามารถเปลี่ยนเป็นผ้าไตรจีวร แปดสิบ ผืน เราแยกขยะแล้วเรายังได้บุญด้วยนะครับนี่คือส่วนหนึ่งของความตั้งใจของพวกเราชาว CP LAND ครับความสำเร็จในการลดปัญหาโลกร้อนนะครับของพวกเราชาวอาคารในถนนรัชดาภิเษกโดยเฉพาะในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับเราต้องคิดทำปรับตัวให้เกิดความปลอดภัยแล้วยังต้องรักษาสิ่งแวดล้อมอยู่ด้วยเราจะกำจัดคำว่าขยะให้หายไปร่วมหาทางใช้ให้ถึงที่สุดครับ